โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเล่าเรื่องหลอน SCP วันนี้จะเป็นตัวอะไร หรือเป็นตัวที่ใครได้ขอกันมาไหม ไปดูกัน ถ้าเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ อย่าได้หาเก็บกันมาเด็ดขาด ถึงมันอาจจะดูแปลกและสวยก็ตาม เพราะมันเนี่ยไม่ใช่เหรียญธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่มันคือ SCP 093 SCP 093 หรือเหรียญทะเลแดง ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด เหรียญนี้เนี่ยถูกพบเจอครั้งแรกนะครับในทะเลแดง ในวันที่ 30 มกราคมปี 1968 โดยคนเก็บเหรียญเนี่ยได้บอกว่ามีเสียงถอนหายใจเบาๆในเหรียญประหลาดนี้ด้วย ลักษณะของเหรียญ SCP 093 นี้จะเป็นแผ่นกลมๆสีแดง ผิวสัมผัสเนี่ยจะคล้ายกับหินผสมกับตะกั่วแดง และจะมีอักขระลึกลับอยู่ทั่วเหรียญเลย รอยอักขระพวกนี้เนี่ยเหมือนจะถูกแกะสลักด้วยมือ ความลึกของรอยบากนี้จะอยู่ประมาณ 1.5 เซนติเมตร นอกจากนี้ความแปลกของเหรียญนี้คือ มันสามารถขยับเองได้ เวลาที่มันเนี่ยเจอกระจกที่อยู่ใกล้ๆ มันจะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วไปที่กระจกใบนั้น ต่อให้ตรงหน้านั้นน่ะจะมีอะไรกั้นก็ตาม มันจะพุ่งทะลุเพื่อที่จะไปหากระจก และจะไปแปะอยู่ที่บนกระจกนั้น โดยที่กระจกเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย ในขณะที่มีคนเก็บเหรียญนั้นมาได้ และเอาไปไว้ที่องค์กรของ SCP มันก็ได้เกิดเหตุการณ์เหรียญวิ่งไปแปะอยู่ที่กระจก แต่แล้วก็มีนักวิจัยคนหนึ่งในองค์กรเนี่ยเห็นเหรียญสีแดงนี้อยู่ที่กระจก เลยกะจะดึงมันออกมาจากกระจก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ SCP 093 เนี่ยมันดูดแขนเขาเข้าไป ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เห็นตามๆกันเนี่ยถึงก็ต้องตกใจ และคิดว่ากำลังจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆแล้วแน่เลย พวกเขาก็ไม่รอช้า ให้นักโทษที่มีรหัส D20384 เดินทางเข้าไปสำรวจในเหรียญนั้น โดยที่ผูกเชือกไว้ที่ตัวเขา เพื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ดึงตัวกลับมาได้ พร้อมกับกระเป๋าเดินทางที่มีอุปกรณ์และอาหารอยู่เต็มไปหมดในกระเป๋าเป้ของเขาอะนะ เพราะพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่าในมิตินั้นจะเป็นเวลาเดียวกับมิติที่เขาอยู่เหมือนกันหรือเปล่า และติดกล้องเนี่ยไว้ที่หัวของเขานะครับ เพื่อที่จะแบบถ่ายบรรยากาศที่อยู่ข้างในเหรียญนั้น เมื่อพร้อมแล้วนักโทษชายคนนั้นก็ได้ถือเหรียญและเดินเข้าไปในกระจก แต่ตอนนั้นเนี่ยที่เขาถือเข้าไปเนี่ยเหรียญมันได้กลายเป็นสีฟ้านะครับ ไม่ได้เป็นสีแดงเหมือนที่เราเห็นอยู่แบบนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะตื่นเต้นว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรกันต่อ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยเลยไปเปิดจอมอนิเตอร์นะครับที่เชื่อมต่อไว้กับกล้องเพื่อที่จะดูกันแบบสดๆเลย ในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยแฮะ เหมือนกับทะเลทรายโล่งๆ แม้แต่เมืองเล็กๆ ก็ยังไม่มีเลย เขารายงานพูดผ่านกล้องว่าที่นี่เนี่ยไม่มีอะไรเลย เป็นสถานที่โล่งๆ ไม่มีคนแถมไม่มีต้นไม้สักต้นเลยด้วยซ้ำ พอเขาเดินสำรวจต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ได้เจอกับหลุมปริศนา และเขาก็รายงานไปว่า ตรงนี้มีหลุมอะไรแปลกๆด้วย พวกคุณจะมาสำรวจกันไหม ไม่อะคุณนั่นแหละลงไปสำรวจในหลุมนั้น ไม่เอาหรอก เชือกถึงเปล่าก็ไม่รู้ เงียบปากแล้วลงไปซะ ถ้าเชือกไม่ถึงเดี๋ยวมันก็ตึงเองแหละ โอเคโอเคเมื่อเขาเนี่ยได้ลงมาถึงข้างล่างก็ได้พบว่าในหลุมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับเขาเนี่ยทำการเปิดไฟฉายและสำรวจรอบๆมันก็เป็นแค่หลุมธรรมดาธรรมดาแต่เดี๋ยวนะมันมีประตูอยู่ในหลุมนั้นด้วยนักโทษชายก็ได้รายงานไปว่าในนี้เนี่ยมันมีประตูอยู่ด้วยนะครับในหลุมนะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออนั่นแหละเข้าไปเลยแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นเสียงที่แบบติดติดขัดขัดแล้วเพราะสัญญาณเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับนักโทษชายคนนั้นก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะก็เลยพกปืนติดมือไว้เพื่อให้อุ่นใจแล้วเข้าไปในประตูนั้นเพราะไม่รู้ว่าข้างหลังประตูนั้นจะมีอะไรบ้างแต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปแล้วนั้นสิ่งที่อยู่หลังประตูเนี่ยเป็นเหมือนห้องเช่าล้างๆที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนถูกปล่อยทิ้งไว้นานมากแล้ว ในนั้นเนี่ยจะมีห้องทั้งหมด7ห้องด้วยกันแต่มีอยู่1ห้องเนี่ยที่ถูกปิดเอาไว้แถมเอาของเนี่ยมากั้นไว้เหมือนแบบว่าห้ามเปิดเด็ดขาดประมาณนั้น เขาเนี่ยเริ่มที่จะเดินเปิดประตูทีละบานทีละบานแต่บานที่1ถึง3เนี่ยมันล็อกหมดเลยพอไปบานที่4เนี่ยเปิดออกมาได้ข้างในห้องจะเต็มไปด้วยดินที่เป็นเมือกๆนะครับเหมือนเป็นแบบดินดูดไม่ว่าจะเป็นเพดานหรือกำแพงก็จะมีดินที่เป็นเมือกๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยเขาก็เลยลองเอากล้องที่อยู่บนหัวของเขาเนี่ยแพลงไปทั่วๆเพื่อที่จะสำรวจและถ่ายภาพให้กับนักวิจัยได้ดูกัน พอหลังจากที่เขาออกมาห้องที่4เขาก็ได้เดินไปต่อที่ห้องที่5ซึ่งปรากฏว่าห้องที่5เนี่ยก็ล็อกอีกแต่เหมือนมีคนเนี่ยแอบมองเขาอยู่ แต่เขาก็คงคิดในใจว่าเอ้ย อาจจะคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจอะไรหลังจากนั้นนักโทษชายคนนั้นก็ได้เดินไปต่อในประตูบานที่6ซึ่งมันเนี่ยจะมีกุญแจเสียบคาเอาไว้เขาก็เลยลองไขดูพอเปิดออกไปได้นั้น ห้องอะไรวะเนี่ยโคตรเหม็นเลยฝุ่นก็เต็มไปหมด ห้องนี้เหมือนมีคนเคยอยู่มาก่อนเลยพอทั้งที่นอนอาหารแห้งแปลกๆอยู่นะเนี่ยตรงกำแพงก็มีกระดาษเขียนข้อมูลอะไรไว้ด้วยเอาข้อมูลในกระดาษนั้นมาเอามาทั้งกระดาษนั่นแหละแต่ระวังระวังหน่อยอะ นักโทษชายคนนั้นก็ได้หยิบกระดาษที่แปะอยู่ตรงกำแพงนั้นออกมาและใส่ไว้ในถุงซิปล็อกเพื่อที่จะเอากลับไปให้พวกเจ้าหน้าที่ที่วิจัย แต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นเกิดขึ้นในห้องผู้รับชมจนทุกคนเนี่ยถึงก็ต้องเอามือปิดหูสัญญาณจอหรือไมค์ถึงก็ต้องขาดหายไปถึงชั่วขณะทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงแค่3วินาทีพอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเจ้าหน้าที่ก็ได้ถามกับนักโทษว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้นมันเป็นเสียงของอะไร นักโทษชายคนนั้นก็ได้แต่งงแล้วบอกไปว่าเสียงอะไรในนี้ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะเจ้าหน้าที่ก็แบบโอเค งั้นวันนี้เนี่ยสำรวจแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็กลับมาได้แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ห้องที่เขาสำรวจอยู่ๆประตูก็ค่อยๆปิดลงช้าๆนักโทษชายคนนั้นก็เลยรีบเดินออกมาจากห้องนั้น และถ่ายบรรยากาศทั่วๆให้อีกรอบหนึ่งแต่เมื่อเขาแพนกล้องไปทางห้องที่ปิดตายที่ห้ามเข้านั้น อยู่ๆก็เปิดออกมาและมีเงาปริศนาจ้องมองไปที่เขา และก็ปิดไปแบบงงๆซึ่งทุกคนในห้องวิจัยก็ได้เห็นกันหมดยกเว้นเจ้าตัวนักโทษเท่านั้นที่ไม่ได้เห็นนักโทษชายคนนั้นเขาก็เดินไปต่อที่หลุมเพื่อที่จะกลับเข้าไปที่กระจก เขาก็เดินตามเชือกไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าเชือกอยู่นั้นเขาได้หันไปมองเชือกที่ผูกไว้กับนักโทษแต่เชือกนั้นน่ะมันอยู่ดีๆก็ตึงแล้วอยู่ดีๆก็หย่อนแล้วมันก็ลากไปอีก100เมตรแล้วก็ทำให้เชือกนั้นตึงอีกครั้งหนึ่งคนที่เฝ้าเชือกเนี่ยคิดในใจว่าไม่ดีแล้วแบบนี้ เลยรีบบอกกับนักโทษคนนั้นว่านายมีปืนอยู่ใช่ไหมพกมันไว้ด้วยนะขากลับอ่ะเผื่อๆไว้นักโทษชายคนนั้นก็คงคิดในใจนะอ๋อกูพกไว้ตั้งแต่ลงไปในหลุมแล้วแหละพอขึ้นมาจากหลุมปริศนานั้นแล้วเขาก็แพลงกล้องไปทั่วๆและเหมือนเดิมทุกคนในห้อง มองผ่านกล้องเห็นกันหมดยกเว้นเจ้าตัวนั่นก็คือคนไร้หน้ายืนเรียงกันถึง37 คน แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเหมือนจะรู้งานกันก็เลยเงียบๆไว้ไม่บอกกับนักโทษชายคนนั้นเพราะกลัวว่านักโทษชายคนนั้นจะกลัวจนไม่กล้าเดินกลับไปที่กระจกเจ้าหน้าที่ได้บอกกับนักโทษเพียงแค่ว่าให้รีบๆเดินหน่อยแล้วกันกลับมาที่กระจกได้แล้วแต่แล้ว ก็ได้ยินเสียงแหกปากลั่นของนักโทษชายและเสียงลั่นของปืนถึงกับทำให้พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดต้องรีบเดินไปดูที่จอมอนิเตอร์ทุกอย่างได้เฉลยแล้วทั้งเสียงถอนหายใจในเหรียญเสียงที่ดังมากถึง3วินาทีมันมาจากตัวนี้ขนาดของมันใหญ่มากไร้ใบหน้าไม่มีขามีแค่ครึ่งตัวมันใช้มือในการเดินเสียงร้องของมันดังมากจนแผ่นดินนี้แทบจะสะเทือนนักโทษชายคนนั้นรีบวิ่งอย่างสุดชีวิตเพราะกระสุนปืนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้มีแต่จะทำให้มันเนี่ยโมโหมากขึ้นเจ้าหน้าที่ได้แต่ลุ้นกันเพราะถ้าลากเชือกนั้นไปช่วยเขาอาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องล้มลงแน่ๆเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากที่จะต้องวิ่งอย่างเดียวเขาวิ่งโดยที่ไม่หันหลังกลับไปวิ่งอย่างสุดชีวิตเจอแล้วเจอกระจกแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้น มีแต่สัมภาระกระเป๋า และเหรียญแดงเท่านั้นที่ทะลุออกมาจากกระจก ยกเว้น ตัวของนักโทษ จบการบันทึก และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของ SCP-093 นะครับไอเราก็นึกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะแบบสำนึกได้นะแล้วก็จะเลิกการทดลองนี้ไปแต่ก็เปล่าเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังส่งนักโทษไปอีก 2 คนนะครับ เป็นนักโทษหญิง 1 คน และนักโทษชายอีก 1 คน แต่ในสถานที่ที่พวกเขาไปเจอกันเนี่ยก็แตกต่างกับคนแรกเลยทั้ง 2 คนเลยนะ โอเคครับ ก็วันนี้เนี่ยขอจบเรื่องราวของ SCP-093 เหรียญทะเลแดงไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ต่อไปจะเป็น SCP อะไรกันอีกนั้น ไว้รอติดตามชมกันสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ